วันนี้เราจะพามารู้จักโรคพยาธิเท้าช้างนะครับ ทางการแพทย์เรียกว่า lymphatic filariasis นะครับ ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากหนอนพยาธิตัวกลมนะครับ หนอนพยาธิตัวกลมประเภทนี้ครับ มันจะมีลักษณะเหมือนเส้นด้าย มันก็จะอาศัยอยู่ในระบบน้ำเหลืองของคนเรานะครับ โดยมียุงนะครับเป็นพาหะนำโรคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลายุงกัดเนี่ยเราต้องระวังนะ ไม่ใช่แค่โรคเท้าช้างไข้เลือดออกหรือไข้ต่างๆนะครับ ส่วนมากก็จะมียุงนะครับเป็นพาหะนำโรค ทีนี้โรคเท้าช้างในไทยครับก็จะมีอยู่สองชนิด ชนิดแรกก็คือบูเกียมาลายาย บูเกียมาลายายครับถ้าเราได้รับเชื้อเข้าไปเนาะส่วนมากก็จะทำให้อาการแขนโตขาโตบวมเหมือนเท้าช้างนะครับ ทีนี้ก็จะพบได้มากนะในฝั่งทางภาคใต้ของบ้านเรา ก็ไล่ตั้งแต่ชุมพรจนไปถึงนราธิวาสนะครับ โดยมียุงลายเสือนะครับหรือว่าแมนโซไนเนี่ยเป็นพาหะนำโรค ยุงชนิดนี้นะจะกัดกินเลือดของสัตว์แล้วก็คน ชอบออกหากินในเวลากลางคืน มีแหล่งเพาะพันธุ์นะครับตามพวกหนองน้ำต่างๆ จะเป็นกับพวกจอกพวกผักตบชวา แพงพวยน้ำนะหรือว่าหญ้าป้องนะครับ ชนิดที่สองเนี่ยเกิดจากเชื้อวูชิเลียแบนคอฟไตส่วนมากติดเชื้อเข้าไปจะทำให้นะครับอวัยวะเพศบวมโตนะครับแต่ก็ทำให้แขนขาบวมโตได้เช่นกัน ส่วนมากก็จะพบที่ฝั่งตะวันตกของไทย เช่นอำเภอสังขละอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากอำเภอเมืองอำเภอระอุ่นนะครับจังหวัดระนอง ซึ่งพยาธิตัวที่สองนะครับก็จะมียุงลายป่านะครับเป็นพาหะนำโรค ยุงชนิดนี้จะอยู่ตามป่าไผ่นะครับในโพรงไม้หรือว่าพวกปล้องไผ่ต่างๆ ปัจจุบันนะครับพบว่าพยาธิวูชิเลียแวนคอฟไตเนี่ยครับสายพันธุ์ที่นำเข้านะครับโดยผู้อพยพมาจากพม่า มียุงพาหะหลายชนิดนะครับรวมไปถึงยุงรำคาญ ซึ่งก็เป็นยุงบ้านนะครับที่พบได้ทั่วไป อาการของโรคโดยทั่วไปครับถ้ามันกัดเราเข้าไปเนาะเราก็จะมีไข้นะครับซึ่งการมีไข้ก็เกิดจากการอักเสบนะครับของต่อมแล้วก็ระบบน้ำเหลืองในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณรักแร้ขาหนีบหรืออัณฑะ เนื่องจากพยาธิตัวแก่ที่อาศัยอยู่ในระบบน้ำเหลืองของเราอะครับมันสร้างความระคายเคืองให้กับเนื้อเยื่อภายใน รวมถึงนะครับตัวพยาธิเนี่ยครับก็จะปล่อยสารพิษออกมาด้วยทำให้อาการของคนไข้นะครับเป็นเป็นหายหายทีนี้ครับมันก็จะกระตุ้นให้เกิดอาการบวมขึ้นมา ถ้าเป็นนานหลายปีไม่ได้รับการรักษาอวัยวะเพศ หรืออวัยวะนั้นๆเนี่ยครับก็จะบวมโตหนักมากเหมือนตามภาพด้านหลังนะครับ นอกจากบวมโตก็จะมีลักษณะที่เป็นผิวขรุขระด้วยนะครับเหมือนในรูปเลยสำหรับวงจรชีวิตของยุงนะครับเมื่อยุงมีเชื้อในระยะติดต่อกัดคน เชื้อจะเคลื่อนตัวจากบริเวณปากของยุงมาที่ผิวหนังของคน แล้วก็จะไชเข้าสู่ผิวหนังในบริเวณที่ยุงมันกัดเรานั่นแหละครับ หลังจากนั้นมันจะเจริญไปเป็นพยาธิตัวแก่ ก็จะใช้เวลาฟักตัวเนี่ย สามถึงเก้า เดือน จากนั้นพยาธิตัวผู้กับตัวเมียก็จะผสมพันธุ์กันนะก็จะมีลูกที่ชื่อว่าไมโครฟิลาเรียหรือเจ้าฟิลาเรียตัวเล็กนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวเล็กๆเนี่ยมันก็จะออกนะไปอยู่ในกระแสเลือดของคนเรา เมื่อยุงมากัดก็จะได้รับเชื้อตัวอ่อนเข้าไป แล้วก็จะเจริญเติบโตไปเป็นพยาธิในระยะติดต่อก็คือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ